สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ เอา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  อู้อู้อู้ สแกครับลงเองเลยครับนี่สแกคริส วันนี้เราจะมาขนตอไม้ครับ <coughs> เราจะมาตักตอไม้ใส่ดำนะพี่น้อง โอ้แสดงว่าล็อกเบรกสิบล้อไว้ครับ โอ้ โซ่ไม่ค่อยดีด้วย เดินตุ้ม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 เลย นี่ครับเราจะมาขนเอ่อเศษตอไม้นะครับที่ กองกองอยู่นี่นะครับเราจะตักใส่ดำไปนะครับ ตักใส่รถดำครับ อ่ะมาแล้วครับ โอ้ย รถดำก็อยู่กับ สองเสือครับ หมอตาลกับหมอแม็ก ของหมอตาลไม่ได้ถอดฝาท้ายนะ แต่ของหมอตาลน่าจะเอาแบบท่อนๆนี้ใส่ได้อยู่ ถ้าเอาใหญ่ๆใส่นี้น่าจะยกไม่ไหวเอ้ยน่าจะเทไม่ออกนะพี่น้อง มาคิดทำอะไรจะ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ยมันใหญ่เกินเมื่อกี้เลยลูกพี่ โอ้มันเป็นตอของต้นตาลครับ ได้ไหม ยกไปได้ไหมเนี่ย เอาดินออกก่อนครับ ไม่ออกแล้วมั้ง ผมว่า น่าจะไม่ออกแล้วแหละ <laughs> โอ้อาคริส ผมว่าไม่มีสิทธิ์แล้ว ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้ง เออจะไปหาตัวเองแล้วนั่น <laughs> เดี๋ยวมาดูครับ เราจะมีวิธีเอาขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ยโอ้อันตรายครับอันตราย <laughs> โอ้ มันจะกลิ้งไปโดนตัวเองได้นี่เออตักทางตอมันนี่แหละบรุยบรุยเลย ได้ไหมพี่น้อง เออนั่นแหละนั่นแหละเยอะ เอารากไปทางไหนอ่ะ โอ้มันใหญ่เกิน <laughs> หมดสิทธิ์แหละ ไอ้รากใหญ่นี่ผมว่าไม่ได้หรอก โอ้ แรง ไม่เข้าครับ <laughs> มันใหญ่ไปครับสำหรับบุ้งกีของเรา มันใหญ่เกินบุ้งกีครับมันเข้าไม่ได้ เฮ้ย มาคริส เอาล้อขัดอีกครับ เอาประชิดตัวเลยเหรอไม่ดีมั้งคริส ไม่ดีมั้ง อุ้ยไม่ไหวมั้ง ไอเรื่องยกมันยกไหวครับแต่มันเข้าไม่ได้ บุ้งกีมันเล็กไปหน่อย เล่นของใหญ่ครับนี่ เอาไงดีครับ เอาไงดี <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูเขาจะใช้สูตรไหนครับ อ่าเอา เอาใช้สูตรไหนครับ มาดูกันครับ สูตรนี้จะได้ผลไหม ถอยหลังอีก โอ้ แม่ดับลง โอ้เดี๋ยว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  <laughs> มันหลุดครับมันหลุดเอาเอาเอาเหลี่ยมใหม่ เหลี่ยมใหม่แม็กถอยหลังมาถอยหลังมา เอกเอกเอก อ๋อ เอาดับลงดับลง เออลงลง เออมันต้องมีสูตรครับนี่ เบรกไว้เอ้ยตกโอ้ โอ้ตายสิ เอาไงครับนี่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้อันตรายนะครับแบบนี้ต้องระวังครับ มันไม่โดนอันนึงก็กลัวมันจะไปโดนอีกอันนึงครับเอา ลุ้นกันครับ ต่อแรกครับต่อแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กเดี๋ยว แม่ เดี๋ยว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  เอาแม่ลงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลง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 เอาลงไป เอ้ย ปังหมดไอ้คริส ปล่อยไม่ได้ครับ ปล่อยแล้วตกเลยแล้วนี่เอ้ยตูมหนู <laughs> เอาเดี๋ยวจะเอาขึ้นยังไงเนี่ยเอา ทำไงอ่ะ ฮะ เออ เออหมอตาลความคิดดีครับ ต้องเอารากมันขึ้นบนเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปบอกมันก่อน เอาเอาตอมันตั้งลงล่างเอาหัว เอาหัวเอารากมันขึ้นบนอย่างงี้ดันไปมันก็ติดรากเหมือนเดิม เฮ้ย ว่ายปลึดเอ้ย เฮ้ยคริสคริส เอ็งเอาตอมันคว่ำลงเอารากมันขึ้นบนอ่ะ เออเอ็งเอ็งตอตอเอ็งทำไงได้ให้มันตอมันมันทิ่มลงข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวจะไปโบกรอยแม็กให้ อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นสูตรนี้ดูครับ เออ เออแม็ก แม็ก ถอยหลังมาโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้มันตั้งอันนี้ไว้ก่อน มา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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหลุดมือ เพราะว่า เออใช้ความคิดหมอตาลนี่ดีครับ มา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  มามามา เอกเอกเอก อ๋ออยากไปไหนตรงมา เอกเอก อีก อีก พอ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  อ่าลองสูตรนี้ดู จะได้ไหม เดี๋ยวไมโครถอยหลังนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา แบบไหนอะ โอ้คลิปนี้ดูกันยาวๆครับว่าเสี่ยคริสจะไปสูตรไหนมันมันใหญ่เกินเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้เรามันเล็กไปหน่อย ตอของต้นตาลนี่ค่อนข้างจะใหญ่ครับแม็กมา ไปหลังมา เอาน้ำลงไหมอะ ไปหลังมา ไปหลังมา ถอยมา จะลงมาทำไม ไปเลย อีก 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 พอพอพอ ยกน้ำยกน้ำ เบรกไว้แม็กเบรกไว้ อุ้ยมันหล่นครับ ถ้าแก่คริสจะทำยังไงครับ มันก็เท่ากับดันรถดำไปเลยครับเบรกไม่อยู่ครับรถดำ เออนั่นแหละเฮ้ยเอ้ยไว้ไว้ เฮ้ยเบรกไว้เบรกไว้โอ้ไม่อยู่ครับ เฮ้ยเบรกไว้เบรกไว้โอ้โหหล่น แม่ ไหวไหมลูกพี่ อันนั้นใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูสูตรนี้ครับเดี๋ยวแม็กเดี๋ยว เออ หวานมันก็หลุดเหมือนเดิมแหละ อ่ะอ่ะดำลงดำลงเลย เออเอา เออนั่นแหละนั่นแหละหนูตกคืนคือเก่า <laughs> โอ้ลำบากเลยครับงานนี้ ไม่หมูแล้วครับ โอ้ ไม่ไหวครับต่อใหญ่เกินไป เดี๋ยวมาดูหมอตาลใช้ความคิดหน่อยดิ เอาหมอตาล เชื่อความคิดเห็นหน่อย
ไม่รู้เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ดูมันทำไงเอา
เอาเด็กโม
แม็กถอยหลังด้วยแม็ก
เอาลูก
ถอยหลังมา โอ้ยหลุดครับเดี๋ยวเดี๋ยว ยกน้ำสูงสูงยกน้ำอีก
เอาไปโชว์ทางรถเลี้ยงเลยแกบัตร
ไม่รู้อ่ะ เอารถน้ำถอยมาดิ
ไอ้
ใส่เกียร์ผิด มันใส่เกียร์ผิด
เออเป็นอะไรยังไง
โอ้ยแม็กเอ้ย เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีครับว่าจะขึ้นได้ไหม เออไม่ได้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  อือไม่ไหวแล้วต้องเปิดทางให้รถดำลงแล้วกัน ต้องใช้สูตรนี้ครับ <laughs> สุดท้ายมันก็ต้องเปิดทางครับ เฮ้ยเฮ้ยมันขุดดินพิษแบบนั้นน่ะ นี่ครับสุดท้ายต้อง เอาดินมากองครับ เออเอา เอาดินมากอง เอาตอขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วให้รถดำถอยลงไปไม่งั้นไม่ได้ครับ มากลับมาคืนไหมหนูมา เออมา มานี่มา ต้องใช้สูตรนี้ครับ งั้นไม่ได้หรอก ไม่ขึ้นครับพยายามกันอยู่ประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้ว ไม่เป็นผลครับ อ่ะเดี๋ยว ให้เขาจัดระเบียบรอกัน เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับว่าจะขึ้นได้ไหม ยี่ทำไมมันนิดเดียวเองแม็กมา เอา มาดูสูตรนี้ครับ
เอ๊ะแจ๋ว
อีก
เฮ้ย
เออ
แจ๋ว ทำทำทำ
เฮ้ยไม่ต้องยกดำเลยอ่ะ
ทำที่ไหนทำที่ไหน
เฮ้ยแม็กแม็ก ว่าอะไรแต่ความ ยกดำหน่อยยกดำหน่อยมันไม่ถึง เอ้ยโอ้ยเราก็ลุ้นไปตามครับ เออดำลงดำลง เออนั่นแหละโอ้ยแจ๋ว <laughs> ตัวแรกผ่านไปครับโอ้โหกว่าจะขึ้นได้ <laughs>
แจ๋ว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 
นี่หมอตาลยกนิ้วให้เลยความคิดความคิดมันจืด เดี๋ยว
ไอ้อีกอ่ะ เอาเอา
เออ แหม ของหมอตันต้องเอาพวกเป็นท่อนๆนี้ครับเพราะว่าไม่ได้ถอดท้าย เอาลงมาทำไมอ่ะ โอ้ปิดประตูครับเท่าแก่ร้อน แม่ ได้แล้วครับหนึ่งต่อ เอาครับอันนี้กองแรกครับ เฮ้ยแม่ใครที่อยู่ตามข้างทางต้องเอาไปด้วยไหม ตายหาเลย เหลือเยอะเลยครับ อันนี้ตอแรกครับตอใหญ่ แม่งให้เอาอันใหญ่ขึ้นก่อนนี่ เออเอานี่แหละ อันนี้ก็มันก็จะไม่ใหญ่เท่าตอต้นตาลเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ใหญ่เกิน เออไปติดแท็กเลยเออนั่นแหละ อันนี้ถอดท้ายแล้วครับเทออกอยู่ เออถ้าใส่ขวางเดี๋ยวมันไปขวางกันกับไอ้ตัว ตัวเสาหลังครับเดี๋ยวตีไม่ออกต้องตั้งลำหกล้อใหม่ ต้องใส่แนวยาวครับ ไหน ไม่รู้เลย เจ้าของเขาให้เอาไปทิ้งไหนไม่รู้ ต้องใส่แนวยาวครับ ใส่แนวขวางเดี๋ยวขวางเสาหลังก็จิบหายเทไม่ออกอีก อ้าว โอ้ยสองตอก็เต็มรถแล้วเอ้ยตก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  <laughs> มันจะตกได้นี่ ยัดเข้าไปครับ ไม่เข้าครับ พอแล้วเดี๋ยวเอานี่ทับข้างในเอา นอกนั้นก็มีแต่อันเล็กๆครับ เดี๋ยวมันจะมีตออีกตอหนึ่งครับใหญ่กว่านี้อีกนะพี่น้อง เดี๋ยวต้องรอชมครับเดี๋ยวผมจะต้อง เอ่อเดี๋ยวทำเป็นอีกคลิปหนึ่งครับเพราะว่ากว่าจะหมดกองนี้น่าจะนานนะครับ โอ้กว่าจะเอาขึ้นได้ครับ ลุ้นกันแบบอุ้ยอุ้ย ไม่เข้าเมื่อกี้ครับ ไม่เข้าครับ ย้อนแสงไปไหม ขออภัยครับย้อนแสงครับ งั้นมองไม่เห็นครับเนี่ย แม็กเดินหน้าขึ้นไปตองจะไม่ตกหมดวะ ถอยหลังขึ้นวะ อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวให้เขาใส่รถคันนี้ให้เต็มก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยว ติดตามกันคลิปหน้าครับเพราะว่าคลิปหน้ามีตอใหญ่กว่านี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเอาขึ้นได้ง่ายไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้อง ลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ